อยู่ใต้ผู้เฒ่าแก่แหมห้องเพิ่นมาท้อง
ภาพการเดินทางเป็นหมู่คณะ และรอยยิ้มที่สดใส บ่งบอกถึงความสุขที่รออยู่ยังปลายทางของการเดินทางในครั้งนี้อย่างแน่นอน กลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่มีอาชีพรับจ้างอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร และน้อยครั้งนักที่พวกเขาจะได้มีโอกาสเดินทางกลับบ้าน หากไม่ใช่วันหยุดตามเทศกาลทั่วไป อย่างเช่นเทศกาลสงกรานต์ในครั้งนี้ กองผ้าป่าสามัคคีกองนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้คนเหล่านี้ได้นำกลับบ้านเกิด เพื่อทำนุบำรุงศาสนาและชุมชนของตัวเองให้มีความเจริญต่อไป
แต่ว่าก็มีความยินดี ที่ชาวบ้านเฮาเพิ่นไปหาการหางานทำอยากสิมาสร้างบ้านเก่า สร้างวัด สร้างพุทธศาสนา เอาไว้ ก็มีความยินดีกับเพิ่น เพิ่นไปแล้วเพิ่นก็บ่ลืมบ้านเก่าบ่ลืมบ้านเกิด
การเดินทางกลับสู่บ้านเกิด ณ บ้านโจด ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามในครั้งนี้ ทำให้ญาติพี่น้องที่เฝ้ารอการกลับมา มีความยินดีและอบอุ่นใจเป็นอย่างมาก
บางครั้งก็คิดถึง คิดถึงอยากให้พ่อมาอยู่ด้วยแต่ แต่ก็เคยอยู่กับแม่ก็ ก็อยู่กันสองคนก็บางครั้งก็ชินนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้จะตั้งใจเรียนครับผม
อ่าก็คือก็คือ
ถ้าเหนื่อยก็พักบ้าง
ถึงแม้การได้เข้าไปทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร จะเป็นสิ่งที่ขัดต่อความรู้สึกของชาวบ้าน แต่ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการหารายได้เพื่อจุนเจือครอบครัวของตัวเอง
อืมทำงานโรงงานค่ะ
อ๋อ เงินเดือนอะไรนี้กับค่าใช้จ่ายนี้ มีเหลือเก็บบ้างไหมครับพอใช้ไหมหรือว่าไง
อืมมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็มีเหลือจ้ะ
อืม
มันก็เหลือแต่มันก็เหลือไม่เยอะอะ
อืม
เพราะว่าฐานเงินเดือนของเรามันก็ไม่ได้เยอะแล้วแต่โรงงานอ่ะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ห่วงเขาอะ แต่ว่าเรามีความจำเป็นอะที่ต้องเอาเขาเข้ามาไว้ตรงนี้เพราะว่าอยู่กับเราค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ค่าครองชีพอะไรเวลาดูแลเขาก็ไม่ค่อยมี
ครับก็คือเรากลัวดูแลเขาไม่เต็มที่
ใช่
การเดินทางกลับบ้านเกิดในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่จะสร้างความสุขให้กับญาติพี่น้องเท่านั้น แต่ยังได้หอบเอาบุญกุศลและเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อมามอบให้และปรับปรุงวัดในหมู่บ้านของตัวเองอีกด้วย
เจ้าคณะผ้าป่า อยากสิขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณ เพิ่น จน จนล้นหลามจนพอใจจนที่หาที่เปรียบบ่ได้ในการที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจมา ก่อสร้าง ให้แก่บ้านของเฮา